สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเด้อครับผมมื้อนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม มื้อนี้ครับผมกะมาตามแนวทางตัวเลขดับพ่อฝันแม่นครับ งวดว่างหันเพิ่นกะเอาอยู่เนาะครับผมเลยตามต่อกันอีกเทื่อหนึ่งครับผมนี่แหละครับ ตามกันต่อแนวทางเลขดับครับเมื่อวานผมก็ลงดับเซินหลงไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับถ้า เอฟ ซี ติดตามบ่ทันกะ มีคลิปเก่าที่ผมลงมื้อวานเลื่อนเบิ่งได้ครับ นี่แหละครับ คลิปนี้พ่อฝันแม่นเพิ่นกะส่งมาให้เป็นแนวทางเลขดับเด้อครับ ผมก็ต้องขอบคุณ พ่อฝันแม่นครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ เอาน้ำโชคกะเอา ลูกนอนกินนมอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับผม อาบมือละหนึ่งเทื่อส่ำนี้แหละครับผมเด็กน้อย อาบหลายๆมันก็สิเป็นหวัดป่วยครับผม นี่แหละครับ ออมนำโชคเลขแล้วท่านได้ลงเด้อครับผม ไก่สิพานกด YouTube แล้วครับอีกห้าร้อยชั่วโมงครับ เดี๋ยวถ้าจังใดได้กลับไปทางบ้านพุ่นให้ลูกแข็งแรงก็สิพากันอัดคลิปอย่าง อ่าต่อเนื่องนี่แหละครับ ถ้าผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเด้อครับ ลำมันเขาเจ้าว่าจะปลูกมื้อนี้แต่ รอเบิ่งอีกเทื่อครับผม อ้ายเพิ่นก็มา ยกล่องไถเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่สิปลูกครับผม หมู่บ้านไปเอาลำมันมาไว้ ทางบ้านกะ คอนลำมันเรียบร้อยเหลือแต่สิปลูกครับ นี่แหละครับ บรรยากาศลมเย็นมาเรื่อยๆครับ พ่อฝันแม่นกับเลขดับเนาะครับนี่คืองวดเก่าของพ่อเพิ่นนะครับที่ผมตามให้ วันที่สิบหกตุลาคมหกสิบแปดเนาะครับดับล่างบ่มีหกหนึ่งครับผมมีแปดสอง เก้าสาม ศูนย์สี่ หนึ่งห้าเอาอยู่ครับนี่แหละครับ งวดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่คืองวดเก่าพ่อเพิ่นที่เพิ่นเคยเอาอยู่ นี่แหละครับก็เพิ่งตามมางวดว่างหันละครับมันอยู่ผมก็เลยตามต่องวดที่สองนี่ครับมี งวดเก่าให้ เอฟ ซี เบิ่งอย่างเชื่อถือมั่นใจ นี่แหละครับ เป็นไดแน่นอนครับทางบ้าน เอฟ ซี ฝนตกดีบ่ครับ อยู่นี่ก็ฟ้าครึ้มซื่อๆครับผม ลางเที่ยก็มีลิ่นๆแต่ก็บ่ตกแห้งก็ แห้งจักหน่อยแหละครับ บรรยากาศก็หนาวมาเรื่อยๆ ช่วงนี้มีจังหวัดใดแน่เนาะครับหนาว หนาวแห้งบ่ครับทางบ้าน อยู่นี่หนาวสุดๆก็มียี่สิบสามองศานี่แหละครับ ยี่สิบสามองศาก็ถือว่าหนาวสุดแล้วเนาะครับ ท่านได้ฮอดหน้าหนาวเต็มที่เดือนหน้าเดือนฮื้อ หนาวสุดขีดเลยแหละครับผม อาจจะถึงสงกรานต์พุ่นละครับหนาวลางเทื่อ แต่ปีใหม่จั่งใดก็หนาวครับ ปีนี้เขาเจ้าว่าสิหนาวคักอยู่เนาะครับเพราะงี้ว่ามันฝนตกดี เดี๋ยวรอฝนตกอีกเทื่อหนึ่ง หนาวสิมาเลย นี่แหละครับช่วงนี้ก็ฝนบ่ทันตกเต็มที่ครับผมถ้าตกมาเป็นพายุมาก่อนสุดท้ายคือ หนาวแห้งเลยครับ เอฟ ซี ทางช่องก็ดูแลสุขภาพกันไปเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดต ออมนำโชคไปเรื่อยๆเนาะครับตัวนี้ก็ ดีทั้งแม่ทั้งลูกครับสุขภาพดีอู๋นำไชยก็ ตื่นขึ้นมาก็ย่างเนื้อหมูแล้วครับผมให้ออนำโชคที่แรกกินแตะไก่ย่างไก่ เนื้อหมูก็ใส่รสดีแล้วก็โรยเกลือส่ำนี้ครับผม ย่างให้มันสุกๆเกรียมๆก็จั่งเอาไปให้ออนำโชคกิน นี่แหละครับ ก็สิได้กินก็พาเอาลูกนอน กินนม ยังดีครับผมได้ลูกอยู่สองเทื่อ ให้ บ่บ่ให้คักครับ บ่ให้คักให้ก็ถือว่าบ่พอนาทีครับแล้วก็เซา เวลาปวดเหี่ยวหรือว่า อ่าอยากถ่ายจั่งซี้เนาะครับก็ ให้จักหน่อยแล้วก็เซาให้ ถือว่า บ่บ่ยากครับผม บ่ยาก ไคอยู่ครับนี่ก็ออนำโชคก็เอาเต็นท์มุ้ง ใหญ่ๆมาสั่งมาเนาะครับมานอนนำกันจั่งบ่ได้ อ่า ขอบไว้ให้นอนนำกันหมดเลยทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละครับ ก็ไคแหน่อยู่ครับ บ่ไห้คัก ถือว่าบ่ไห้เลยแหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยว อีกจักหน่อยเดือนหนึ่งพอดีก็สิพากลับไปบ้านอู๋นำไชย รอเบิ่งสิไห้คักบ่หรือว่าปกติ ตาก็เริ่มสิมองเห็นแล้วล่ะครับมึนขึ้นอีกเรื่อยๆแต่เขาเจ้าว่า ถ้าตามองเห็นแล้วจักสินอนบ่นอนไห้เป็นไห้ล่ะครับ เอาอยู่กับคนเนาะครับผมนี่แหละครับ วันนี้พ่อฝันแม่นเพิ่นกะ ทักมาในข้อความไลน์เยอะครับผม เรื่องเลขดับเลขเกิดแต่ผมเอาเลขดับที่เพิ่นเอาอยู่มาให้ เอฟ ซี เบิ่งซะก่อนครับผม นี่แหละครับผมบ่ผิดพลาดหม้องใดกะขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเด้อ เข้ามาติเตือนบอกสอนได้ครับเดี๋ยวสิปรับปรุง แก้ไขพัฒนาให้เรื่อยๆครับ นี่แหละครับอยู่ไฮ่มัน ไฮ่นาคือเก่าแหละครับผม ออกไป ถ่ายคลิปวิวใส่ไกลบ่ได้ครับเดี๋ยวเทื่อพอนำโชคอยากสิใส่หยังก็จั่งสิอยู่ใกล้กัน นี่แหละครับ คอยังอ่อนทันได้แข็งพอถ้าแข็งพอก็สิพาอุ้มมาไฮ่มานาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันอยู่เนาะครับ เดี๋ยวต่อไปก็สิพากำข้าวสารแหละครับผม กำข้าวสาร เห็นว่า อ่าน้องอาคินนี่ก็ นำโชคนำดวงมาคือกันเนาะครับออกวันที่สิบหกเนาะครับเลขออกหกหนึ่งตรงๆเลย นี่แหละครับมีแม่ เอฟ ซี ท่านใดถืกแน่บ่น้อครับผม เอา มาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับ เอาแบบ เบิ่งอยู่กับ ไฮ่นานี่แหละครับผมบ่มีหม้องว่างแล้วท่านผู้ชมครับ ที่ว่างก็ไม่ค่อยมี หมวดเก่ากับหมวดใหม่ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกัน เบิ่งกันงวดใหม่เนาะครับท่านผู้ชมงวดเก่าผมให้เบิ่งแต่ต้นๆคลิปแล้ว นี่ครับ ขออภัยเด้อครับผมสถานที่บ่ค่อยสะดวกปานใด เถียงนาก็บ่มีเนาะครับผม นี่ครับ ดับล่างพ่อฝันแม่นงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่แหละครับ ดับล่าง หกหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสาม เก้าสี่ ศูนย์ห้า ครับ ในวันที่หนึ่งตุลาครับผม วันที่สิบหกตุลาเนาะครับ นี่ครับ ดับล่างเอาอยู่ นี่คืองวดเก่าครับ เทียบให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกัน นี่ครับ งวดเก่าลงไปแล้ว วันที่สิบหกที่ผ่านมา นี่คืองวดวันที่หนึ่งเด้อครับ เอาพิจารณาเบิ่งนำกันครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกัน ถ้า เอฟ ซี มักอยู่ในนี้ก็เบาๆครับ เพราะว่าเป็นแนวทางเลขดับ พ่อเพิ่นเคยเอาอยู่มางวดบ่หัน นี่ครับ งวดปัจจุบันเลย เอาอยู่ มาเบิ่งงวดใหม่นำกัน ถ้าเอาอยู่อีกงวดนี้ก็สิตามต่อให้ เอฟ ซี เรื่อยๆครับ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมชาติตัวเลขครับ แคปหน้าจอได้เลยครับสำหรับแนวทางเลขดับพ่อฝันแม่นเนาะครับแป๊บหนึ่งได้ครับท่านผู้ชม ลมกระแห้ง นี่แหละครับ เอาลองเบิ้งครับ เป็นแนวทางตัวเลขครับ ดับล่างเอาอยู่ครับผม งวดว่าหันพ่อเพิ่นกับมั่นใจ งวดนี้พ่อเพิ่นกับมั่นใจคือเก่าครับผม นี่แหละครับ มีอยู่ห้าห้าคู่ครับผมงวดว่าหันมีอยู่สี่เนาะครับ นี่แหละครับ ดับล่างเอาลองเบิ้งเพื่อได้โชคได้ลาภครับ มากัดเบาๆครับผม นี่แหละครับ มีเพียงส่ำนี้แหละครับบ่ผิดพลาดหม้องใดกะขออภัยทุกท่านเด้อครับผมท้ายคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพ่อฝันแม่นอีกครั้งเด้อครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขเลขดับไม่น่าลงทุนมาแบ่งให้ เอฟ ซี ครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับผมครับอวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงครับ เดินทางไปไสกะแคล้วคลาดปลอดภัยมันมานำกัน เอากะขอบคุณทุกท่านที่เขามาติดตามให้อยู่ตลอดเนาะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ